อ้าวสวัสดีโอ้โหมาแล้วสองคนเอาใครมาแล้วกดหนึ่งหกแปดเก้าหน่อยนะครับมาเร็วมาเร็วมาก่อนเวลานะครับ <laughs> เออเดี๋ยวจะพักผ่อนเดี๋ยวจะพักผ่อนวันนี้เหนื่อยมากนะครับก็จะมาสอนเลยจะมาสอนเลยนะฮะเตรียมไว้นะครับกดห้า สาม สอง หนึ่งนะครับก็ใครเข้ามาแล้วนะครับกดหนึ่งหกแปดเก้าก่อนหนึ่งหกแปดเก้าก่อนนะครับวันนี้เนื้อหา ล้วนๆนะครับจะมาสอนห้าเทคนิคนะฮะในการทำออนไลน์นะครับแล้วเดี๋ยวแถมให้อีกสองเทคนิคด้วยอ่าหวัดดีซินดี้นะครับหวัดดีซินดี้แล้วก็ใครมาไม่ทันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะอัดเป็น YouTube นะครับแล้วส่งให้ ส่งให้ในห้องเนี้ยนะครับส่งให้ในห้องเนี้ยนะครับส่วนตัวส่วนตัวไม่ส่งส่งในห้องนี้แล้วก็ไปดูกันเอานะครับจะคุยประมาณ สามสิบนาทีพอนะสามสิบนาทีนะครับก็อ่าตบมือก่อนตบมือก่อน ไม่มีเพลง มือถือแบตหมดนะครับมือถือแบตหมดนะครับก็ เข้าไปดูแล้วนะเพราะเคยทำกันหลายคนทำดีมากนะครับแต่วันนี้อยากจะมาบอกนะครับ ทำเพจยังไงให้มันมีคนติดตามเป็นแสนคนอ่ะนะครับเป็นแสนคนทำยังไงดีไหมอ้าวไหนใครว่าดีกดหนึ่งหน่อย อ่ามาสี่ user แล้วนะใครมามั่งเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่าไม่มีเพลงนะวันนี้มีเพลงแบตหมดทุกเครื่องเลย สี่คนมีใครมั่งมีอ่าซินดี้และคนหนึ่ง เดี๋ยวนะดูก่อน อ๋อมีหนูเฟิร์นอ่ามีพิมมี่นะครับโอเคนะครับอ่าปุ้ยน่าจะไปชาร์จแบตอยู่ไม่เป็นไรนะก็ที่ทำมาทั้งหมดแล้วอ่ะดีหมดเลยนะครับแล้วก็วันเนี้ย จะมาสอนจะมาบอกแนวทางนะครับหลักเกณฑ์กฎห้า สาม สอง หนึ่งแต่ก่อนจะไปตรงนั้นน่ะเรามาคุยตรงนี้ก่อนห้าเทคนิคในการทำเพจนะครับวันเนี้ยนะครับ พวกเธอต้องก้าวข้ามความกลัวหนึ่งเลยคือความกลัวถูกไหมหลายคนกลัวนะครับไม่กล้านะครับกลัวเพื่อนเวลาเรามาทำออนไลน์เนี่ยนะบางทีเราไม่กล้าโพสต์นะข้อหนึ่งเลยคือเราต้องก้าวข้ามความกลัวให้ได้ก่อนนะครับความกลัวเนี่ยกลัวไม่สวย กลัวหน้าออกกล้องนะกลัวแบบ โพสต์ไปแบบเพื่อนแบบเพื่อนแบบนินทาเพื่อนมาคอมเมนต์ไม่ดีนะเนี่ยแล้วก็กลัวแบบโพสต์อะไรไปแล้วคนไม่ซื้อนะอันนี้คือทำให้เราแบบไม่กล้าที่จะทำอะไรเอามาแล้วเหรอ <laughs> ปุ้ยมาแล้วนะอาสวัสดีปุ้ยนะครับแหมนึกว่าแบตหมดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอัด YouTube ไว้แล้วเดี๋ยวส่งให้คิงฟังด้วยนะครับหนึ่งคือคุณต้องก้าวข้ามความกลัวให้ได้ก่อนวันนี้นะครับ กลัวอะไรมันก็ไม่สู้กลัวไม่มีตังค์ในกระเป๋าอะนะครับนี่คือออนไลน์ขั้นเทพนะครับเพราะฉะนั้นก้าวข้ามความกลัวให้ได้นะครับสร้างเพจสร้าง Facebook สร้างตัวตนสร้าง Personal Branding ให้ตัวเองนะครับแล้วเราจะต้องนะ เมื่อเราจะไลฟ์สดนะเราจะต้องแจ้งก่อนว่าเราจะไลฟ์ตอนไหนนะครับนะใหม่ๆอย่าไปเลื่อนนะแฟนคลับยังไม่เยอะอย่าไปเลื่อนเยอะเหมือนเรานะ <laughs> อย่าไปเลื่อนเยอะเหมือนเรานะครับเพราะว่าคนจะเฝ้าแล้วควรจะไลฟ์เวลาเดิมควรจะโพสต์เวลาเดิมควรจะ อัดวิดีโอเนี่ยนะทำ YouTube เนี่ยทำ TikTok ทำอะไรทำเวลาเดิมแล้วส่งเวลาเดิมโอเค TikTok เราอัดไว้ล่วงหน้าถูกไหมแต่เราโพสต์อ่ะเราต้องโพสต์เวลาเดิม ถูกไหมเห็นไหมเราจะไลฟ์เรื่องฮวงจุ้ยตอน สิบสองจุดหนึ่งเก้า นะคนมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเห็นไหมอ่าคนมันเริ่มเยอะขึ้นอ่าหวัดดีปุ้ยหวัดดีหนูเฟิร์นหวัดดีซินดี้หวัดดีอ่าพิมมี่นะครับ ควรจะมีเวลาชัดเจนนะครับแล้วต้องเริ่มจากการอัดวิดีโอก่อนนะครับเพราะเราบอกแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรียนคอนเทนต์ถูกไหมแต่ คอนเทนต์ที่ดีที่สุดอ่ะมันคือการไลฟ์สด มันคือวิดีโอเพราะฉะนั้นเธอต้องกล้าก่อนนะครับต้องกล้าที่จะทำตรงนี้นะอ่าเนี่ยใคร get กดหนึ่งหน่อยนะอันนี้ข้อหนึ่งเลยนะก้าวข้ามความกลัว อ่าก้าวข้ามซึ่งหลายคนทำดีแล้วนะพวกเธอในเนี้ยทำดีแล้วพรประวีเนี่ยทำดีมากนะ เออพรประวีทำดีมากนะนี่คือข้อหนึ่งก้าวข้ามความกลัวข้อสองนะ สร้างสายสัมพันธ์การสร้างสายสัมพันธ์สร้างยังไงนะอันนี้ใช้เวลาสามปีนะกว่าเราจะเข้าใจคำนี้การสร้างสายสัมพันธ์อย่างปุ้ยทำอะถูกแล้วพรประวีทำถูกแล้วหลายคนทำถูกแล้วนะครับ การสร้างสายสัมพันธ์คือการที่เราอะไม่ไปกดไลค์เขา งงไหมเออไม่ไปกดไลค์เขาอาจารย์บอกว่าไม่ไปกดไลค์เพราะถ้ามันมีคน ที่เราไปติดตามอยู่เนี่ยเราอยากจะชวนเขามาทำธุรกิจกับเราชวนเขามาเปิดดวงชวนเขามาขายอาหารทะเลแบบคิงชวนเขามาทำอะไรก็ได้แต่ถ้าเธอไปกดไลค์ถ้าโพสต์นั้นมันมีไลค์ หนึ่งพัน ไลค์ เธอจะเป็นคนที่ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ เธอจะต้องไม่กดไลค์เขาแต่เธอต้องไปคอมเมนต์เขา แล้วเธอต้องเข้าไปดูโปรไฟล์เขาเลยอ่ะทั้งหมดเลยอ่ะอันนี้สำคัญเขาเรียกรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งไปสร้างสายสัมพันธ์จากการคอมเมนต์นะใครเห็นด้วยบ้างใครเห็นด้วยกดหนึ่งหกนะครับการคอมเมนต์นี่แหละมันคือมันคือธรรมชาติมันคือฮวงจุ้ยมันคือการเราคุยกันจริงๆอ่ะ นะมันเหมือนเราตอบโต้กันในไลน์อ่ะนะเธอ เธอเห็นด้วยไหมว่าตอนนี้เธอมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเธอมี connection มากขึ้นจากกลุ่มไลน์ที่เราสร้างขึ้น ถูกไหม Facebook เหมือนกันไม่ต้องรอให้เราสร้างบรรยากาศสร้างกลุ่มไลน์ให้เธอทำได้เลย โอเคไหมไปคอมเมนต์เขาใครที่เขามากดไลค์เราเราไปคอมเมนต์เขา เขาไม่คอมเมนต์เราหรอกเขาไม่รู้เขาไม่ได้อยู่ในห้องออนไลน์ขั้นเทพ เขาไม่รู้หรอกไอ้คำนี้ประโยคนี้ใช้เวลาสองปีนะกว่าจะรู้อ่ะกูก็กดไลค์เขาเหมือนกันแหละตอนแรกอ่ะนึกออกไหมเออแต่พวกเธอรู้แล้วอ่ะเธอต้องไม่ต้องกดไลค์ครับเธอต้องเข้าไปคอมเมนต์ เห็นไหมไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรมึงส่งสติกเกอร์เราทำประจำไอ้สติกเกอร์ดอกกุหลาบอ่ะใครเห็นบ้าง <laughs> ใครเห็นสติกเกอร์ดอกกุหลาบกดสองหน่อยนะรูปผู้หญิงอ่ะเป็นมือผู้หญิงแล้วถือดอกกุหลาบอ่ะเออแค่นี้มันก็ตอบกูมาแล้วเยอะแยะมากมายถูกไหมเนี่ยคือการสร้างสายสัมพันธ์ข้อหนึ่งก้าวข้ามความกลัวทำสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ นะครับสองอย่ากดไลค์อย่ากดหัวใจนะครับให้ไปคอมเมนต์มันคือการสร้างสายสัมพันธ์นะข้อสามนะนี่ไปอย่างเร็วแล้วจริงๆจะสอนแค่ห้าอย่างนะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งนึกได้กูต้องมาสอนกดห้า สาม สอง หนึ่งอีกนะครับเพราะเห็นหลายคนแล้วกะโหลกกะลาปลากระป๋องมากนะครับอ่าข้อสองข้อสาม บล็อก คนที่ไม่ใช่ลูกค้าบล็อกคนที่ พูดจาไม่รู้เรื่องคอมเมนต์ลบๆเพราะถ้ามันมีหนึ่งคนคอมเมนต์ลบมันจะมีคนลบตามเยอะแยะเลยอย่างปุ้ยนี่โดนแล้วนะโอ้โพสอะไรเพิงหมาแงนเนื้อไอ้เหี้ยเพิงหมาแงนมันไม่รู้วิชามันก็โพสไปก็ดีแต่ปุ้ยตอบดีนะปุ้ยตอบแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นอันนี้ดี คือกูไม่ได้ต้องการมึงกูรู้แหละมึงมึงคอมเมนต์กูอย่างเงี้ยมึงไม่ work แล้วแหละ mindset มึงทัศนคติมึงมึงไม่ใช่แล้วแหละมึงก็ไม่มาทำแอมเวย์กับกูแล้วแหละมึงก็ไม่มาเปิดดวงกับกูแล้วแหละมึงก็ไม่มาดูดวงฮวงจุ้ยกับกูแล้วแหละนะครับแต่การไปคอมเมนต์เขาอะ ด้วยคำพูดสุภาพ มันคือการสร้างโปรไฟล์ให้เราดูดีหลายคนตกม้าตายข้อนี้นะ เออเห็นไหมปุ้ยความขำปุ้ยขำหลายคนเห็นเขาแบบคอมเมนต์เราไม่ดีแม่งไปด่าเขาเลยนึกออกไหมเออมันไม่ใช่ไอคนที่มันคอมเมนต์มึงไม่ดีอ่ะมึงทำยังไงมันก็คอมเมนต์มึงไม่ดีอยู่แล้วแต่มึงต้องสร้างโปรไฟล์ตัวเองอ่ะคือไปปุ้ยทำดีแล้วนะปุ้ยทำดีแล้วนะอ่ะตบมือให้ปุ้ยหน่อย อ่านี่เข้าไปส่องมาเข้าไปส่องมา เธอฟังเสียงเราดิเราจะหลับแล้วนะ <laughs> คุณจะมาสอนพวกเธอเนี่ยเฮ้ยแต่ตั้งใจนะคลิปเนี้ยคือเอาไปทำในแม่งหลักแสนนะเออนี่สำคัญมาก <laughs> บล็อกมันเลยนะครับคือไปคอมเมนต์ดีๆก่อนแล้วบล็อกมัน มันจะได้ไม่ไม่มาคอมเมนต์ต่ออาจจะด่านิดๆก็ได้นะเหน็บไปนิดๆแล้วก็บล็อกแม่งเลยแล้วมันก็จะมาด่าตอบมึงไม่ได้นะครับกูทำประจำอ่ะนะครับโอเคอันนี้สำคัญมากเลยนะสำคัญมากข้อสามแล้วใช่ไหมข้อสี่การเขียนคอนเทนต์สำคัญมากบอกแล้วคอนเทนต์พรระวีเขียนดีนะครับลองไปดูพรระวีนะเขาคุยเรื่องอะไรนะสินแสนาคาอะไรของเขาอะใช้ได้เลยดีเลยนะครับการเขียนคอนเทนต์แล้วเราเหน็บให้อย่างหนึ่งตอนนี้เรายังมียังไม่มีแบรนด์แต่เพื่อนของพวกเธอเป็นลูกศิษย์เราหมดเป็นเพื่อนของเพื่อนเราเพราะเราบอกให้เธอไป add เพื่อนเราถูกไหม add เพื่อนในเฟซเรา add ลูกศิษย์เรา การเขียนคอนเทนต์ที่ดีสำคัญมากสำคัญที่สุดนะครับแล้วการเขียนคอนเทนต์ที่ดีที่สุดคือการไลฟ์สดนะครับ คือการไลฟ์สดอย่างพระบอยเนี่ยสุดยอดใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะครับคือใหม่ๆมันจะอย่างนั้นแหละเราก็เป็นนะครับแต่เราต้องเริ่มไลฟ์สดเริ่มแบบพระบอยถูกพระบอยไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะไปบอกแกด้วยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งส่วนตัวให้นะคือการไลฟ์สดคือการเขียนคอนเทนต์ที่ดีมากอ่ะมันจะรับรู้อารมณ์นะครับแล้วประเด็นสำคัญคือ นะครับ เลดีเลค่ะเน็ตพระช้าอ่าใช่อันนี้ต้องแก้อันนี้สำคัญอันนี้อันนี้ก็สำคัญ ไอสัตว์แม่งจะเอาเดือนละแสนแม่งเน็ตร้อยเก้าเก้าอ่ะกูพูดหลายรอบแล้วนะไปแก้ไขไปแก้ไขแล้วมันจะได้เดือนละแสนนะนะไอเน็ตช้าเนี่ยไม่ได้อย่างน้อยมันต้องเสียสี่ร้อยกว่านะครับทุกเครือข่ายอ่ะนะไปจัดการสัญญาณเน็ตก่อนเลยนะเน็ตพระเนี่ยนะไปจัดการก่อนเลยนะเดี๋ยวจะส่งส่วนตัวให้เขาฟังให้ปุ้ยไม่ต้องไปบอกกับพระละเออเองนะเป็นสีกาไปพูดไม่ได้เดี๋ยวฉันส่งคลิปนี้ให้ฟังฉันอัดไว้นะหนึ่งเน็ตนะอย่า delay อย่าดีเลยเลยมัน control ได้มันจะเอาเดือนละแสนมันจะเสียเน็ตร้อยเก้าเก้ามันเป็นไปไม่ได้ไงนะครับแล้วการ content เนี่ยคือดีที่สุดก็คือการไลฟ์สดนะครับ คราวนี้ข้อนี้สำคัญ จงเป็นอาจารย์เอาพิมพ์ดิใครพิมพ์ใครถนัดพิมพ์พิมพ์หน่อยนะ จงเป็นอาจารย์แต่มีอาจารย์ อ่าพิมพ์ดิ จงเป็นอาจารย์แต่มีอาจารย์ อ่าเข้าใจคำนี้ไหม กูก็ให้มึงไปอ่าจงเป็นอาจารย์แต่มีอาจารย์กูให้มึงเป็นเนี่ยไอ้อะไรนะศิลามณีอะไรของเธอนะไอ้นากนาคีนานาคมณีอะไรก็ถูกแล้วแต่ต้องมีอาจารย์ซึ่งพรปวีทำถูกนะแฮชแท็กเซนซือแฮชแท็กเซนซือแฮชแท็กเซนซือเนี่ยใครที่เป็นลูกศิษย์เซนซือเห็นมึงหมดอ่ะ นึกออกไหมคือกูมีครูอาจารย์อ่ะเหมือนเราเห็นไหมกูมีสิบเก้าคนสิบเก้าองค์เนี่ยจงเป็นอาจารย์แต่มีอาจารย์ เขาจะได้รู้เออวิชาที่มึงเอามาพูดวิชาที่เอามึงมาสอนมันมีที่มาที่ไปมันก็คือการอิงแบรนด์นั่นแหละ โอ้อันนี้สำคัญนะห้าปียังไม่รู้เลยนะเรื่องเนี้ยนะจงเป็นอาจารย์แต่มีอาจารย์ถูกไหมจงเป็นอาจารย์ที่ข้อไหนเนี่ยข้อสี่แล้วนะโอ้กูเตรียมไปห้าข้อแต่แถมให้ไปเยอะอ่าข้อต่อไปอันนี้ไปเร็วมาเร็วเข้มเลยนะกูจะนอนแล้วนะครับ เร่งรัดการตัดสินใจโอ้อันนี้สำคัญ เร่งรัดการตัดสินใจ นะครับมีโปรโมชั่น นะคำนี้คงไม่ต้องขยายความอะนะไปจินเอาไปไปสังเกตเราแล้วกันมันต้องเร่งรัดการตัดสินใจและมีโปรโมชั่นให้เขา ถูกไหมโอเคเริ่มมีคนติดและเริ่มมีคนสนใจและอ่ะ บอกว่าดูดวงอ่ะเก้าสิบแปดบาท จัดโปรโมชั่นไม่ได้เหรอคนมันก็มีผัวมีเมียถูกไหมอ่ะ อันเนี้ยทั้งครอบครัวเลยครอบครัวมีห้าคนกูเอาร้อยหกสิบแปดบาทเออแต่มึงก็โอนมาให้กูแปดบาทพอนะไม่ต้องโอนเยอะถูกไหมเก้าสิบแปดแต่มันมีห้าคนเก้าสิบแปดคูณห้าเท่าไหร่เก้าห้าสี่สิบห้าสี่ร้อยกว่ากูคิดร้อยหกสิบแปด เพื่อดึงดูดลูกค้าก่อนถูกไหมสมมติพวกสินแสน้อยนะอ่าอาจจะไปปรับใช้กับประกันได้นะอันนี้บอกมันมันเป็นมันเป็นหัวข้อนะอ่ามันเป็นหัวข้อนะไหนใครเก็ตกดดึงหน่อยหรือตบมือก็ได้ คือเร่งรัดการตัดสินใจและมีโปรโมชั่นนะร้อยหกสิบแปดบาทภายในวันนี้เท่านั้น ภายในสองวันนี้เท่านั้นนึกออกไหมเออปกติมึงต้องเสียสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่าแต่มึงเสียแค่ร้อยหกสิบแปดบาทเองแล้วโอนให้กูแปดบาทพอนะไม่ต้องโอนมาทุกคนนะครับกูดูให้มึงทั้งครอบครัวอันนี้ยกตัวอย่างนะเอาประกันก็ได้นะแผ่นทองถาวรีก็ได้แผ่นทองถาวรีนี่หกสิบแปดบาทนี่คนบูชาไปเท่าไหร่แล้วนะถาวรีก็บอกได้นะตอนเนี้ย บูชาหนึ่งแผ่นแถมหนึ่งแผ่นนึกออกไหมอันนี้สำคัญนะครับสำคัญนะเร่งรัดการตัดสินใจบูชาหนึ่งแผ่นแถมหนึ่งแผ่นภายในวันนี้เท่านั้นภายในวันวิสาขบูชาเท่านั้นเออจะหมดแล้ว <laughs> นึกออกไหมอันนี้ก็ได้ทำได้ถูกไหมอ่าตบมือตบมือ เนี่ยสำคัญ นี่หัวข้อทางนั้นเลยเนี่ยเน้นๆนะคัดมาให้แล้วนะอ่ะสุดท้ายนะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอันนี้เราเชื่อว่าเธอพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วนะเรื่องออนไลน์เนี่ยสุดยอดแล้วเดี๋ยวห้องผู้นำก็จะสอนย้อนหลังอะสอนอย่างพวกเธอนี่แหละนะแต่จะไล่ตั้งแต่คลิปแรกนะครับแต่วันเนี้ยวันเนี้ยคือเนื้อเนื้อนะเมื่อกี้ให้ไปหกเจ็ดข้อนะสุดยอดเลยนะครับมันสุดยอดแล้วนะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานี่สำคัญซึ่งพวกเธอทำอยู่แล้วแต่วันนี้เรามาแค่ตอกย้ำเรามาแค่ตอกย้ำเท่านั้นนะโอเคไหมอ้าวไหนใครสรุปได้ห้าหกข้อไหนน้องพิมพ์มาดิว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ ใครพิมพ์มากูให้น้ำหอมหนึ่งขวด เออน้ำหอมบอกแล้วว่ามีห้าหลายคนบอกอาจารย์บอกมีห้าขวดไงไหนบอกว่าบูชาหมดแล้วอ้าวแอดมินเจี๊ยบทักกูมาบอกเดี๋ยวของพิมมี่อ่ะส่งให้เองหนึ่งขวดกูเหลือขวดหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยกูจะให้ นะใครใครที่พิมพ์ไอ้ที่เราพูดไปเมื่อกี้ได้ครบพิมพ์มาเลยเนี่ยให้เลยหนึ่งขวด ราคาพันสองร้อยแปดสิบเก้าบาทอันเนี้ยนะน้ำหอมเนี่ยมันมีห้าขวด บูชาครบแล้วพิมมี่เนี่ยเป็นคนสุดท้ายแต่แอดมินเจี๊ยบบอกว่าเดี๋ยวพิมมี่เขาส่งเองไม่รู้มันมี something wrong อะไรกันหรือเปล่านะนะเออแถมให้ทุกคนที่จองถุยแถมให้ทุกคนที่จองซินดี้ ตลกกูมีห้าขวดเออให้ซินดี้ไปก็หมดแล้วแต่ตอนนี้แอดมินเจี๊ยบบอกว่าอ่าซินดี้เนี่ยเดี๋ยวเขาส่งเองเพราะฉะนั้นมันเหลือขวดหนึ่งใครสรุปที่เราพูดเมื่อกี้ได้เราให้น้ำหอมเนี่ยเนี่ยมันมีเนี่ยเหลือหนึ่งขวดเนี่ยอ่าเหลือหนึ่งขวดให้เลยนะอ่าพิมพ์มา เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยห้าหกข้อเมื่อกี้เนี่ยใครพิมพ์มาเดี๋ยวเราให้นะครับอ่าเดี๋ยวเราให้นะสิบสี่นาทีแล้วนะจะจบเร็วๆอ่ะคราวนี้ใครอยากฟังกฎ ห้าสามสองพวกเธอทำกันมั่ว ดีแล้วเก่งแล้วนะดีแล้วนะเดี๋ยวพูดถึงว่าในการโพสต์การอะไรทุกอย่างเนี้ยแต่ถ้าเธอได้ยึดหลักห้าสามสองหนึ่งเนี่ย พวกเธอจะไม่หลง เราทำอย่างนี้ประจำถ้าใครสังเกตนะครับเราทำอย่างนี้ประจำอ่ะใครอยากฟังกฎห้าสามสองหนึ่งกดหนึ่งหกแปดเก้าหน่อย ใครอยากได้น้ำหอมพิมพ์มาเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่มีคนพิมพ์มาเราไม่แจกนะเราเก็บไว้นะครับเราเก็บไว้ขวดเนี้ยนะครับใครไม่พิมพ์มาเราไม่ให้นะครับ เน็ตเราอาจจะดีเลย์ก็ได้แล้วถ้าขึ้นมาเราก็จะให้ถ้าไม่ขึ้นมาเราก็จะไม่ให้นะครับ กดอ่าไม่ใช่สรุปเมื่อกี้เนี้ยมีประมาณห้าหกข้อที่เราพูดไปถ้าใครสรุปมาเราจะให้น้ำหอมนะครับเราจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับถ้าสิบปุ๊บเนี่ยถือว่าหมดสิทธิ์สละสิทธิ์นะครับอ้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไม่ครบยังไม่ครบมันมีหกข้อไม่ใช่สี่ข้อห้าข้อหก เจ็ด แปด มันมีมากกว่าบล็อกทิ้งอีกพิมมี่เก้า สิบโอเคหมดเวลาไม่ทันแล้วนะไม่ให้นะเก็บไปก่อนนะครับสรุปไม่ให้ ไม่ทันแล้วไม่ทันพิมพ์กันไม่ทันใช่ไหม หมดแล้วไม่ให้เก็บไว้พิมมี่ของเธอเดี๋ยวแอดเจี๊ยบเขาส่งให้นะครับส่วนคนอื่นอ่ะอ่าซินดี้อะไรเดี๋ยวเราส่งให้ ให้ปุ้ยให้ปุ้ยนอน ให้ปุ้ยนอนตาย เออที่ให้พิมพ์มานะไปทำพิมพ์ไม่ทัน ก็ให้พิมพ์ไม่ทันเนี่ย กูไม่อยากเสียน้ำหอมเนี่ย เออที่ให้ไปเมื่อกี้เนี่ยห้าหกข้อมันมีเพิ่มอีกก็ไปไปฟังย้อนเดี๋ยวจะส่งให้ฟังย้อนนะครับอ่ะมาถึงมาถึงกด กดดึกแล้วกูก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมอะนะ ง่วงแล้วไงเดี๋ยวต้องตื่นเช้าอีกนะอ่ะ กดห้าสามสองหนึ่งนะครับไปทำตามนี้เลยนะ อันนี้ใช้เวลาเจ็ดปีนะกว่าจะได้มาเนี่ยไอ้กดห้าสามต่อในใครพร้อมฟังกดเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า กดห้าสามสองหนึ่ง โอเค ห้าแรกคืออะไร ห้าแรกคือนะพิมพ์มาด้วยนะใครพิมพ์เร็วพิมพ์นะครับ ห้าแรกคือ ชีวิตส่วนตัวเธอเห็นเตชินีมันทำไหม ชีวิตส่วนตัวปุ้ยปุ้ยทำถูกแล้วนะโพสอะไรนะรูปอยู่ในรถ รูปกินข้าวรูปไปเที่ยวนู่นนี่นั่นคือมึงไม่ต้องไปจริงก็ได้เอาแต่มึงเคยไปก็โอเคแล้วนะ โพสชีวิตส่วนตัวรูปเราอะนะเออไอ้ปุ้ยเนี่ยโชว์เนี่ยว่าเนี่ยถ่ายรูปในรถอย่างเงี้ยแล้วก็โพสคำอ่าไอ้พวกนั้นอะโพสอะไรก็ได้อะแต่เป็นชีวิตส่วนตัวขับรถไปนู่นไปนี่บอกเขาว่าเราจะไปไหนจะเช็คอินอะไรก็ได้คือให้มันเป็นเช้ามาห้าครั้งเนี่ยมันได้นะตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยอ่ะ กินข้าวล้างหน้าอาบน้ำไม่ต้องก็ได้หรือถ้ามันสวยก็ก็โอเค ย้ำต้องสวยออกกล้องนะ ต้องสวยออกกล้องมิ้นเนี่ยต้องสวยออกกล้องนะครับอาจจะอาบน้ำแล้วนะหกโมงเช้าอาจจะไม่ต้องมีภาพก็ได้แต่เป็นคอนเทนต์ดีๆอุ้ยวันนี้มิ้นตื่นเช้าจังเลยปกติตื่นอ่าแปดโมงวันนี้ตื่นหกโมงเนี่ยจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ วันนี้อะไรเงี้ยเออแล้วแบบก่อนนอนก็แบบเออวันนี้ใส่ชุดนอนไม่ได้นอนคือไม่ต้องโพสนะชุดนอนไม่ได้นอนแต่กูบอกกูใส่ชุดนอนคือบรรยายอ่ะเธอเคยอ่านหนังสือแล้วเธอจินตนาการไหมเนี่ยเออประมาณนั้นน่ะคือห้าครั้ง ในหนึ่งวันนะมันทำได้นะเราทำมาแล้วถูกไหมตั้งแต่เช้าเลย อาบน้ำกินข้าวขับรถไปนู่นนี่นั่นหรือถ้าถ่ายรูปด้วยก็ดีแต่ว่าอย่าไปโป๊มากอย่าไปอย่าไปเลทมากแต่ก็ให้มีบ้างอย่างไอ้ปุ้ยอย่างเงี้ยโอเคโชว์ร่องนิดนิด <laughs> โชว์ร่องนิดๆในรถโชว์ร่องนิดๆนะโชว์ยาคูโชว์วัตถุมงคลที่คอโชว์กำไลอะไรอย่างเงี้ยเออหน้ามะม่วงนึกออกไหมอ่านี่คือโพสต์ชีวิตประจำวันอ่ะห้าครั้ง ในหนึ่งวันเราจะทำประจำเธอลองสังเกตนะครับนี่คือกฎห้าสามสอง get นะอันไหนใคร get กดหนึ่ง โพสตัวเราอะแต่ต้องสวยนะ ถ้าถ้ามึงจะเอารูปลงมึงต้องสวย แล้วคอนเทนต์มึงต้องโอเคอะนะเออเนี่ยห้าสามสองหนึ่งนี่สูตรนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะ แล้วจะมีคนติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะมันจะดูวันนี้มันไปไหนวะไอ้มิ้นเอ้ยเฮ้ยวันนี้มันไปทำมันทำอะไรมันใส่เสื้อสีอะไรอ่าชุดอะไรแต่งตัวยังไงกินข้าวกับอะไรไปเนี่ยเขาจะตามแล้วควรโพสเวลาเดิม ไปแบ่งเลยนะห้าครั้งเนี่ยจะโพสต์กี่โมง เออไปแบ่งแล้วซินดี้อย่างเงี้ยอ่ะจะไปไหนมาไหนแต่งตัวยังไงใส่เสื้อมันจะมีคนตามเราดูเรานะเว้ยบางทีมันส่องอย่างเดียวแต่มันไม่เม้นนะแล้วมันก็ไม่ไลค์นะแต่มันจะมีนะมันจะมีนะแล้วมีมากมีน้อยอยู่ที่มึงไป add เพื่อนกี่คน อ่าอันนี้สำคัญนะเธอไป add เพื่อนกี่คนมึงมึงก็พูดไปเพราะไปนะครับนะห้าแล้วนะคราวนี้มาสามสามคืออะไร สามคือเหตุการณ์ปัจจุบันมีมาค่ะมีมา inbox นั่นแหละดีแล้วถูกต้องแล้วไงนะแต่ให้ยึดหลักห้าเอาแค่ห้าครั้งพอแล้วเป็นเวลาเดียวกันเรารู้พวกเธอทำอยู่แล้วแต่วันนี้ทำไมเราต้องมาบอกคือเธอไม่ทำเวลาเดิม แล้วเธอไม่รู้ว่าต้องห้าครั้งบางวันสองครั้งบางวันสามครั้งมันน้อยไปถ้าเธอทำเวลาเดิมนะจะบุดปุ้ยนะมาละเจ็ดโมงกูเอาละหนึ่งครั้งเก้าโมงหนึ่งครั้ง อ่าบ่ายอ่าสิบเอ็ดโมงหนึ่งครั้งอ่าพระฉันเพลเนี่ยหนึ่งครั้งสามแล้วนะอ่าบ่ายสามหนึ่งครั้งก่อนนอนหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยคนจะจ้องคนจะจ้องแล้วไอ้ปุ้ยมันจะเอออะไรมันจะเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนชุดได้ทุกคันยิ่งดีเลยนะเออคือสร้าง story ขึ้นมาเลยอ่ะนะห้าครั้งเนี้ยคนจะตามแล้วแหละไอ้ห้าครั้งเนี้ยมันเป็นเวลาด้วยนะมันจะทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอีกสามครั้ง สามครั้งนี้คืออะไรโพสต์เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันยุคนี้อะไรโควิดนะอาจจะเป็นพลังลบมั่งก็ได้นะครับสักหนึ่งอันนะครับไม่เป็นคนฆ่าตัวตายแต่เราไม่ต้องไปลบไม่ต้องไปส่งภาพนะแบบว่ายุคนี้ฆ่าตัวตายดูข่าวเมื่อเช้าฆ่าตัวตายกันสิบคนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มาเข้า เอ็ม เอ ไอ Project สิมาเรียนฮวงจุ้ยสิจะได้ไม่ตายนึกออกไหมเออให้มันเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน มีคนติดตามห้าร้อยกว่าคนแต่ไม่กดไลค์อ่ะถูกต้องมันมีคนส่องไงนะ get ไหมอ่ะใคร get ข้อสามบ้างห้าสาม get ไหมห้า get แล้วนะสามใคร get ใคร get สามกดสาม ใคร get สามกดสามเหตุบ้านการเมือง โควิดฆ่าตัวตายเศรษฐกิจเงินห้าพันไม่ได้ธนาธรแจกสามพันอะไรเงี้ยสรยุทธ์มาไลฟ์สดในคุกอะไรอะไรก็ได้ที่มันเป็นข่าวอะนะสามครั้งก็ควรจะมีเวลาอีกเธอไปย่อยเวลาเลยนะเราให้สุดเธอไป list เวลาเลยนะ ห้าครั้งที่เป็นเรื่องส่วนตัวจะอยู่กี่โมง อ่าแล้วเดี๋ยวมันมีโปรแกรม buffer อ่างูเข้าบ้านงูเข้าบ้านนี่เป็นเป็นอยู่ในห้านะไม่ใช่สามไม่ใช่เหตุบ้านการเมืองนะงูงูมันไม่ได้เข้าบ้านทุกคนนะปุ้ยนะถูกต้องนะงูเข้าบ้านก็โพสต์ได้แต่มันอยู่ในเรื่องเรื่องของเราอ่ะห้าเรื่องอ่ะห้าข้อนึกออกไหมอ่าไปแบ่ง ไอ้ห้าข้อเนี่ยเราจะโพสต์กี่โมง ไอ้สามข้อเนี่ยที่เป็นเหตุบ้านการเมืองเราจะโพสต์จริงๆเหตุบ้านการเมืองควรโพสต์เช้ากลางวันแล้วเย็น เพราะกลางวันคนพักกินข้าวตอนเช้าออกก็ออกไปทำงานคนมันจะดูข่าวเราก็โพสต์ข่าวให้มันดูถูกไหมตอนเที่ยงคนมันจับมือถือมันก็จะดูข่าวก็โพสต์ข่าวให้มันดูตอนเย็นมันเลิกงานสักประมาณหกโมงหรือทุ่มนึงอ่ะก็โพสต์ข่าวให้มันดูไอ้สามข้อเนี่ยควรอยู่เช้ากลางวันเย็น get ไหมเอานะใคร get กดหนึ่งหน่อย ใคร get กดหนึ่งหน่อยเข้าใจนะเข้าใจนะ เวลาโพสต์อะสำคัญนะเวลาของการโพสต์อะไม่ใช่ ไอตอนเนี้ยคนมันอยากรู้ข่าวมึงเสือกไปโพสต์งูเข้าบ้านนึกออกไหมกูไม่ได้อยากดูงูเข้าบ้านกูอยากดูว่าตอนนี้โลกมันเป็นยังไงกูไม่มีเวลาไปดูข่าวนึกออกไหมมึงก็ช่วยเอาข่าวมาบอกกูหน่อยกูเป็นแฟนคลับมึงแล้วเนี่ยนะศิลานาคมณีเนี่ยมึงเอาข่าวมาบอกกูหน่อยในตอนเที่ยงกูไม่เอางูเข้าบ้านนึกออกไหมงูเข้าบ้านไปเอาตอนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องสังเกตอ่าลูกค้าตัวเองแฟนคลับตัวเอง get ไหมอ่ะ สองเมื่อกี้ห้าสามแล้วนะสองคืออะไรสองคือคำคม คำคมเนี่ยควรโพสต์ตอนเช้ากับก่อนนอน อ่าเน้นเลยตอนเช้ากับก่อนนอน ตอนเช้ากับก่อนนอนอ่า get ไหมอ่ะนะใคร get กดสอง ตอนเช้ากับก่อนนอนห้าสามสองแล้วนะอ่ะคราวนี้มาหนึ่งหนึ่งคืออะไรให้ทายหนึ่งคืออะไร อ่าทายทายถูกแจกน้ำหอมอีกทีนึงอ่ะหนึ่งคือโพสต์เกี่ยวกับอะไร ใครทายถูกคนแรกแจกน้ำหอมนับหนึ่งถึงสิบพิมพ์มา หนึ่งสุดท้ายได้สำคัญเกี่ยวกับอะไรหนึ่งสุดท้ายเกี่ยวกับอะไรอ่าเอาตรงๆที่เราคิดอะแต่ว่าเฉียดเฉียดไม่เอานะนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าไอ FSK นี่ใกล้แล้วหก เจ็ดแปดขายของแบบเนียนอีสัตว์เสียน้ำหอมเลยไอ้เหี้ยไอ้ปุ้ย ถูกโพสต์ขายของครับ ไอ้ปุ้ยได้น้ำน้ำหอมหนึ่งขวดนะจ๊ะจัดไปน้ำหอมหนึ่งขวดโพสต์ขายของโพสต์ตอนไหน <laughs> ไม่มีแจกแล้ว <laughs> ไม่แจกโพสต์ตอนเที่ยง โพสต์ขายของโพสต์ตอนเที่ยงครับ ตอนเที่ยงคนกินข้าวคนจะดูน้ำหอมนี่ของปุ้ยนะเตือนด้วยนะเดี๋ยวส่งให้นะครับ โพสต์ตอนเที่ยง อันอันอันนี้ไม่ fix นะอาจจะเป็นเช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นมันอยู่ที่กลุ่มลูกค้าเธอแต่โพสต์แค่หนึ่งครั้งอันนี้สำคัญโพสต์ขายของโพสต์หนึ่งครั้งปัจจุบันนี้แม่งเปรอะแม่ไอ้ปุ้ยนี่แม่งโพสต์ขายสามโพสต์สี่โพสต์คนจะหนีนะนึกออกไหมโพสต์ครั้งเดียวขายของอะนะครั้งเดียวแต่คนมันเห็นอยู่แล้วเพราะอะไรทำไมมันเห็นเราต้องรู้จักอัลกอริทึม Facebook อ้าวไอ้ห้าอันแรกมันก็เห็นแล้วอะชีวิตประจำวันเรามันก็มาคอมเมนต์แล้วอะ Facebook มันฉลาดนะใครคอมเมนต์เราใครกดไลค์เราเวลาเราโพสต์อะไรมันจะไปเด้งหน้าหน้า feed ข่าวเขา เราทำมาแล้วไงห้าสามสองนี่ก็ซัดไปสิบโพสต์แล้วนะ สิบโพสต์เนี่ย มันผูกกับเราแล้วนะมัน connection กับเราแล้วนะพอเราโพสต์ขายของปุ๊บมันเห็นไงแต่ประเด็นคนอ่ะมันไม่มันไม่ทำห้าสามสองไงมันขาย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 พอขายขายขายปุ๊บคนไม่กดไลค์คนไม่คอมเมนต์คนมันไม่เห็นมึงก็ขายไม่ได้ จบไหมไอ้นี่กูใช้เวลาเจ็ดปีนะมาบอกมึงในสิบนาทีเนี่ยสุดยอดไหมแบบนี้นี่เองนั่นแหละ เออ จบแล้วยี่สิบสี่นาทีแค่นี้สวัสดีไปทำไปทำไปทำกูไปเร็วมาเร็วเค็มเร็วเจ็ดปีน้ำหอมเสร็จได้ปุ้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกปลืนเจอกันปลืนหรือปเรื่องนี่แหละนะครับสั้นๆช้าแต่ชัวร์โอเคอัด YouTube ไว้เดี๋ยวส่งย้อนหลังให้นะครับสวัสดีฝันดีราตรีสวัสดิ์ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนามีรายได้เดือนละแสนทุกคนเชื่อกูไม่ต้องลองผิดลองถูกลองถูกอย่างเดียว